น้องๆขอมาเยอะให้เราเล่นซ่อนแอบ เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นซ่อนแอบที่เมืองหิมะนี่เลย Snowland นี่เลย กล้าไหมกล้าไหมใครจะแอบก่อนแม่หรือจิ๋ว แม่หรือจิ๋วแอบก่อน
จิ๋วแอบก่อน
จิ๋วแอบก่อนอ่ะแล้วเสร็จแล้วมาตามนะคะ แม่ปิดตาตรงนี้นะ
หมุนพร้อมแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอทำไมเร็วอ่ะอันนี้ฝากไว้ก่อนนะ ไม่เร็วอ่ะ
มิดมากมิดมาก
ให้แม่เหรอคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะอ้าวแล้วของลุงอู๋อะคะ
ของหนูให้น้องจุดใหญ่
เนาะ <laughs> ไป
มิดมากเลยเหรอ ต้องใช้ไอ้นี่ป่ะ ขุดอยู่ใต้หิมะ
ไม่ขนาดนั้นค่ะ
เห็นขาสีชมพูนี่ลงมาดูลงมาดู เห็นขาสีชมพู
โอ้โห
ขาสีชมพูอ่ะ
ขาหมุนเห็นได้ไงอ่ะ
ก็หันมาคือกางเกงเขาเด่นมาก จะเอ๋
รู้ได้ไงคะ
โอ้โหกางเกงเด่นเด้งมาเลยกางเกงเด่นเด้งมามากเลยอ่ะต่อไปแม่แอบแม่แอบอ่ะปิดตาอยู่ตรงนี้
เออ ตาขาหมุนแอบ
อ่ะ
เดี๋ยวมาตามนะจิ๋วเสร็จแล้วค่ะ เฮ้ยขาหมุน
เห็นเหรอ
อย่างนี้เหรอ
อุตส่าห์แกล้งว่ามีลูกโป่งประดับอยู่ โอเคปิดตาปิดตาอ่ะ
ตอนที่จิ๋วแอบลูก
อยู่ตรงนี้เลยค่ะ
แคมูลเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ ที่เดิมหรือเปล่า คราวนี้นานแสดงว่าจะต้องไปไกล เห็นแล้วเขาแอบ ใต้หลังต้นไม้แล้วเขาโผล่หน้ามาดูแม่แล้วเวิร์กกลับลงไป
อยู่หลังแคมูลนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
ตอนที่แคมูลแอบ
เนี่ยเขาทำอย่างเงี้ยอยู่หลังต้นไม้เขาเห็นแม่แล้วเขาโผล่หน้ามาดู
<laughs>
ทำไมก็ต้องโผล่มาดูอ่ะ
อาเจียวเสร็จแล้วลูกจิ๋ว
ไหน
ไม่เจอแน่นอนค่ะ เจอไหม เจอไหม อยู่ไหนแคมอน
อยู่นี่ หานานเลยใช่ไหม
ฮะ
เป็นที่แอบที่ดีไหม
อ๋อ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเยี่ยมมากจิ๋วมองไม่เห็นเลย
เจอแล้วอยู่โซนนี้แน่นอน เพราะว่าป๊ามาจากทางนี้ อันนี้มีการเกิดอะไรขึ้นคะเกิดอะไรขึ้นคะเลิฟลี่คิดเขาถ่ายละครกันอยู่ค่ะ
อันนี้ช่องอะไรครับ
ไอเนี้ยมันขยับค่ะมันขยับ เอ๊ะเล่นเจ็ตสกีดีกว่าเล่นเจ็ตสกีดีกว่าอ้าวเจอแล้ว
เด็กจิ๋วหนูขยับทำไมอ่ะ
มันเจ็บหัว
ตาแคมูลค่ะ
โอเค
เขียนเสร็จแล้วค่ะ เฮ้ยแคมูลมีง่ายแบบนี้
ให้บอกสัญลักษณ์ว่าให้ปลาช่วยว่าถ้าเขาเดินวนทางนี้นี่ทำไมเขาเดินวนกลับมา
ฮะ ก็เขากลับหลังหันทันที แล้วเจียวท่าสุดท้ายแล้วลูกมา
เด็กจิ๋วเห็นเงาเดินมาทางนี้เด็กจิ๋วก็เลยวิ่ง
โอเคไหมเจียว เสร็จแล้ว
ที่เดิมหรือเปล่า ที่เดิมแน่ เลยอ่ะ แม่โปะเจอด้วยความบังเอิญนะไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้วิ่งมาเฉยๆ
โอ้ยง่ายมากเลยอ่ะ
ง่ายไป อ่ะ
พอนะ
พอแล้วค่ะเดี๋ยวเราเล่นหนาวเราเริ่มหนาวละ
เล่นอันนี้
จะเล่นอีกเหรอ
ลาย
อะไรนะ